เองที่เก็บช่องล่างมานี่มันเป็นแมปรถเอ็กยนต์แบบเราช่องเราจะมีหลายแมป โอ้มีรถให้เลือกหลายรถเลยอันนี้ผม ไอคันนี้ผมอัพตันแล้วนะดูดิความเร็วสูงสุดแล้ว แต่ผมไม่ผมดูแล้วผมมาเจอคันนี้ คันนี้ ดีกว่าเยอะเลยครับอัพแป๊บเดียว มันความเร็วได้ดีมาก ไป ไปมาสิรถโอ้ยดีบเยอะเกินเดี๋ยวรถล้อหลุดนะ ไปไป ไม่มีทางเหรอ ทางนี้ไม่มีเหรอ ไปแล้วครับ มีทางนี้ผมไป แงนแล้วแงนไปเลย เฮ้ยโป่งจากโป่งโป่งตกแม่บ้า ตกแม่ มีรถไหมวะ เนี่ยคันนี้เท่คันนี้เท่มาก รถราคาแพงอู้นี่แหละน้องมันม่วง โอ้ยคันเนี้ยมันคันที่ดีที่สุดในเกมครับเป็นคันที่เท่ที่สุดราคา15 ล้านโอ้นี่ก็เท่นี่ก็เท่แต่ราคาเราไม่มีเงินครับ เรามีแค่17,400เอง ฟาร์มเงินต่อครับแค่ขับรถมันก็เงินก็จะเพิ่มนะครับการขับรถมันเงินมันก็จะเพิ่มนะ เพื่อเงินไปซื้อรถหรือเอาไปอัพเกรดรถที่เราจะใช้กันนี่เลยไปเลย ไปแล้วความเร็วไปแล้ว ไปแล้ว200กว่าแล้ว200กว่าแล้ว ยิ่งเร็วยิ่งจะได้เงินเยอะยิ่งเร็วได้ยิ่ง รถยิ่งเร็วยิ่งได้เงินเยอะครับ ฟาร์มเงินสบายเลย ไปแล้วโอ้เฮ้ยดูก่อนดูก่อน เฮ้ย เกือบตกแมป 30,000เลย 32,000 วีคือครับ 40,000 40,000 มาแล้ว คนอยากขอแมปไหนต่อก็สามารถคอมเมนต์มาในแมปนั้นนะครับ ผมจะทำคลิปต่อให้ได้นะครับ หายแล้ว ไปเลย ไปเลย ทุกคน รถอย่างแรงอ่ะ โอเคขั้นสุดท้าย ตูมอ้าว ยังไม่สุดท้ายครับ ขั้นสุดท้าย45,000โอเค ตัว ทางนี้บอกทางนี้มันมีแต่ให้เลี้ยว อันนี้ แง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  หมดซื้อแดงจะเป็นแรงได้ยังไงรถที่จะมาทำอะไร แม่ โอ้ยไข่ดาวขอมาในบ้าน ฮะ ไข่ดาวขอมาในบ้าน ไข่หวาน มันออกมาแล้ว ขอมาตรงนี้ แล้วมันก็แล้วพอพี่พูดว่าแม่ปุ๊บมันก็ออกไปเลย ทำไมช่วงนี้มันสอบมาตรงนี้วะ รถบดเสือแกงจะไปแรงได้ยังไง เอาละรถซื้อแกงแมนละ อะไรวะ มันจะขึ้น เอา มันจะขึ้นไป เอาสวย มันติดเลยมันถอยหลังไม่ได้ด้วย เหี้ย ทำกันเพื่อ ทำกันเพื่อ ไปไปไป งั้นนั่งหนีไปก่อน คิดทวน คันสไตล์ ร้อย เออว่าไม่เหลือ 50,000 เวลาใช้เอา โอเคทุกคน ดูความเร็วสูงสุดของมันนะ ในการอัพตันนะ ถ้าความเร็วดีก็จะดีครับ ครับผม ตอนนี้ผมหลับ ตอนนี้เดี๋ยวคลิปนี้จะจบแล้ว แค่นี้มาละ ทำไมเรื่องเงิน 50,000 วะ เงิน 50,000 มาจากไหนอะ งง เงิน 50,000 มาจากไหนวะ เดี๋ยวผมค่อยกลับไปดูย้อนคลิปดีกว่า ผมเคยกดทำอะไรวะ ก็ไม่ได้ถ่าย เอ้า ทำไมไม่ได้ เอ้า เกมเออเหรอปะเนี่ย เมื่อกี้เป็นแบบนี้ วัด เกมเออเหรอปะเนี่ย นี่โคตรสวย โหโคตรสวยอ่ะโอ้โห ไปแล้วดูว่าความเร็วจะได้เท่าไหร่ครับ จำได้ว่ารอบที่แล้ว289นี่แหละครับ ต่อมันจะเพิ่มจาก289ไปเท่าไหร่มาดูกัน ตอนนี้กำลังขับไปอ่ะอย่าเพิ่งมีอะไรนะคะขอรอความเร็วก่อน300ไหม300โอเค296ครับตัน296คืนนี้ก็ขอจบแล้วนะครับ ดูแม่งสิ กูเสียงอะไรวะ ไม่ลาออก เห็นเสียงเหี้ยอะไร เฮ้ยกูไม่เอาสีเหี้ยมันบังอ่ะ ฟอร์มใด เหี้ยอะไรเนี่ย ทำไม โอ้กูนั่งไปเลยไป เออว่ะหายง่ายเลย กินข้าวจบไปยังไงเรียกบ๊ายบายนะ